ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้นะครับจะพามาชมการเข้างานขอบเหล็กนะครับผมตัวนี้นะครับเป็น สิบห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ตู้ WR นะครับผม สิบห้า นิ้วนะครับ วันนี้ก็จะมาใส่ขอบเหล็กนะครับผม ไปดูจุดแรกก่อนนะครับครับผมตัวนี้ก็ ถึงงานนะครับ เข้าเหล็กนะครับ ตัดเหล็กนะครับเข้าเหล็กนะครับนี่นะครับวิธี ก็ตอนนี้ตัดเสร็จนะครับก็จะมาเข้า มาเชื่อมนะครับ มาเข้างานเชื่อมนะครับผม ครับ อ่ะโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาชมตอนที่งานลงสีอะไรเสร็จนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม